สำหรับน้องๆที่รอของขวัญจากงานสัปดาห์วิทย์นะคะ วันนี้เราเปิดเพื่อมีการตอบคำถามรับของรางวัลไม่อั้นมา2รอบแล้วนะคะ ซึ่งอีกรอบหนึ่งรอบที่3เนี่ยก็แจกของรางวัลไม่อั้นเหมือนกันนะคะ ประมาณสักบ่าย 3ค่ะยังมีของรางวัลอีกมากมายรออยู่เลยนะคะ ค่ะและต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญรับชมการแสดงโชว์จากภาควิชาคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ณวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เราจะนำเสนอในเนื้อเรื่องที่ว่าพี่ไพขา ซาวเงียบซาวซาวซาวเงียบเงียบเงียบ ซาวนี่ก็เปิดเพลงไม่เกรงใจชุดเลยชุดออกกระไทยจ๋าขนาดนี้ ตัวเราเองก็มีชื่อว่าพระอภัยมณี แล้วที่นั่งสวยๆอย่างเงี้ยเมียเรา ชื่อว่าพันธุรัต
พี่ไพก็ชมเกินไป
ก็น้องรักสวยจริงนี่จ๊ะ
พี่ไพน้องไม่เข้าคอร์สทำนมมาพี่ไพชอบไหม
ทำเกินไปหรือเปล่า
ก็ไม่เกินหรอกนะก็นิดๆหน่อยๆข้างละ250,000เอง
ข้างละ250,000สองข้างก็500,000
เฮ้ยนิดเดียวพี่ไพขนไม่ร่วงหรอกเนาะ
จ้ะจ้ะ
พี่ไพอย่าไปทำได้อย่างนั้นสิ
แล้วโอเคแล้ววันนี้นี่มาอ่อนมาอ้อนนี่มีอะไรหรือเปล่า
มันก็ต้องมีอยู่แล้วทำไมเป็นผัวเมียกันอ้อนกันไม่ได้หรือไง
ได้จ้ะได้จ้ะ
งอน
หมอ
เออไหน
เค
เออพี่พายน้องอยากถ่ายรูปอะลงเฟซบุ๊กอะ
อะไรนะน้องอยากถ่ายรูปลง Facebook เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคได้ได้ได้ไหนไหนใช้แอปไหนถ่าย
โอ้ยพี่พายช่วงนี้เขาแอคฮิตเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นมไม่ค่อยเห็นนมบางอะ
เอาแอปนี้ไหมแอปนี้ไหม 310องศา
ถ่ายได้ไหม เอ้ยมันก็โอเคนะพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่ลองกล้องพี่ลองกล้อง
เออให้น้องเก๊กท่าไหนก่อนนะ
น้องหันข้างนี้หน่อยน่าจะได้ไม่บาน
เฮ้ยนมมันบังกล้องหรือเปล่าพี่พาย
ละยัง
เอาโอเคโอเค
หนึ่งสองแชะ
เอาทำฝั่งนี้บ้างสิมุมสูงด้วย ขอแอนนมหน่อยนะ
แชะ
โอเคพี่พายเรามาถ่ายคู่กันดีกว่า
เดี๋ยวพี่ว่ารูปน้องมันยังไม่ perfect พอ
ทำไมเหรอ
หน้าอย่างน้องพี่ว่าต้องใช้720องศาถึงจะออกมา perfect
โอ้ยพี่พายพวกเมียเพอเปิดนะไปเลิกกันไหม
รอเล่น รอเล่นรอเล่นมาเราไปถ่ายรูปคู่กันดีกว่าน้องถ่าย
ให้น้องถือทำไมอ่ะ
เอาพี่ถ่ายหน้าพี่ก็บานสิ
เอาแล้วน้องพี่น้องก็บังกล้องสิ
นั่นแหละจุดขาย
โอ้โห ห้ามซบอกนะ ไม่มีมือกดให้หน่อย
เอายังเอายัง
กัดริมฝีปากบนด้วย
เอายังหนึ่งสอง
ตรงนี้ด้วย พี่ไผ่ก้มหน่อยพี่ไผ่
หนึ่งสองแชะเดี๋ยวพี่ขอรูปหนึ่งได้ไหมอะพี่เห็นเขาทำใน
โอเค
Facebook พี่ก็อยากมีเหมือนกันนะเดี๋ยวน้องถ่ายพี่หน่อยนะรูปหนึ่ง
รูปอะไรอ่ะ
รูป น้องมายืนถ่ายก่อนพี่อยากได้รูปเนี้ย
โอ้ยพี่ไผ่อ่ะ โอ้โห เอาฝั่งทางนี้ได้ป่ะ เออ
หนึ่งสอง
ช่วย โอเคเสียงเอฟเฟกต์ได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวส่งรูปมาให้พี่ในไลน์หน่อยพี่จะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ไผ่ ขนาดนมมันเบามันไม่เห็นอะไรจริงๆอ่ะขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวนะเฮ้ยพี่ไผ่น้องอยากถ่ายคลิปลงยูทูบอ่ะ
น้องนี่เรื่องมากจริงเลยนะไหนบอกว่ามีธุระไม่ใช่เหรอจะไปไหน
ลืมไปเลย
จะไปไหนจะไปไหน
อ๋อน้องจะไปอ่าวพร้าวไปช่วยเขากินน้ำมัน
น้องไปทำอะไรที่ น้องไปทำอะไรที่อ่าวพร้าว
ไปช่วยเขากินน้ำมันน้องอยากเป็นคนดีบ้างอะไรบ้าง
อ๋อที่เขาบอกว่าน้ำมันรั่วใช่ไหม
โอ้ยพี่พายอยากเอาไว้ตรงนี้จังเลยอ่ะ
จะไปแข่งกับน้องเนยรักโลกใช่ไหมเนี่ย
คงสู้เขาไม่ได้หรอกน้องอะสวยสู้เขาไม่ได้
มีอย่างเดียวที่น้องสู้ได้
นมใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากพี่พายอุ้ยรักพายเลยอ่ะ
โอเค ก็ขี่มาหน้าโบ๊ทไปดีนะอ่าวพร้าวอ่ะ
น้องไม่อยู่2-3 วันอ่ะพี่พาย อย่าดื้อนะ
จ๋า จ๋าจ๋าไม่ดื้อ
ดูฟันด้วยอย่าดื้อ
จ๋าไม่ดื้อ
ห้ามเกเรห้ามนอกใจอยู่กับลูกนะ
ไม่เกเรไม่ล่ำลาสินสมุทรก่อนเหรอ
ไม่เอาอ่ะวันนี้อยากอ้อนพี่พายก่อนเป็นคนไม่ค่อยรักลูกเท่าไหร่
จ้ะ จ้ะ
เนาะ แล้วยังไง
ก็
น้องจะกลับมา2-3 วันนี้ห้ามดื้อห้าม
ใช่จ้ะน้องไปดีๆนะ
ไปเหรอพี่
โอ้ยน้องดูผิดน้องไปดีๆนะ
บ๊ายบายหอมก่อนหนึ่งที โอเคเราเจอกันใหม่นะคะ
เอาละสิ เมียไม่อยู่เราก็ล่าเริงสินั้นขอคุยไลน์กับน้องเงือกที่สุดสวยของเราหน่อยนะ วันนี้น้องเงือกทำอะไรอยู่จ๊ะ
อุ๊ยอุ๊ยเสียงอะไรอะได้ยินไหมไม่ได้ยินนะเสียงอะไรนะเมื่อกี้อุ๊ยโทษค่ะไลน์ทักมาลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออ่านไลน์พี่ไพหน่อยดีใจอะนานๆได้คุยกันพอดีว่านางเก๋นั้นอยู่เลยไม่กล้าคุยแสดงว่าเนี่ยไม่อยู่ขออ่านไลน์แป๊บนึงนะ อ๋อวันนี้น้องเงือกทำอะไรอยู่เดี๋ยวขอแอปนิดนึงเราสวยวันนี้เราสวย น้องทำสปาอยู่ค่ะ
น้องเงือกตอบมาแล้ว ทำทำไมจ๊ะแค่นี้ก็สวยอยู่แล้ว
อายเลยเนี่ยอายอ่ะอายแต่ก็นิดนึงนะขอตอบกลับก่อนขอตอบกลับก่อน ก็สวยเพื่อพี่ไพอะค่ะ
โอเคจ้ะวันนี้เราไปขี่บานาน่าโบ๊ทเล่นกันเถอะ
Banana Boat อีกแล้วค่ะคราวที่แล้วก็ Banana Boat ชุดนี้ Banana Boat จะไหวไหมเนี่ยแต่ก็ตามใจพี่ไพเลยค่ะ
งั้นเจอกันที่เดิมจ้ะ
นี่สไลด์ได้ด้วย ฉากโมบาย
ณอ่าวพร้าว
มาถึงอ่าวพร้าวแล้วยังไม่รู้ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยขออัพ status หาพี่ไพก่อนแล้วกัน คิดถึงพี่ไพจังเลยอยากกลับไปหาเร็วๆจัง ตึ้งหนึ่งทำเองค่ะ ทุกคนคงสงสัยว่าเดินทำไม ไม่ได้อะไรหรอกค่ะอยากมีคนมากดไลค์
เฮ้ย นางยักษ์จะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่พายของหล่อนอ่ะ แอบไปกุ๊กกิ๊กกับนางเงือกอยู่เนี่ยไม่ได้ละอย่างนี้ต้องรีบโทรหาซะหน่อยแล้ว
โอ๊ย โทรศัพท์สั่นอะ ขอรับโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน วะ เหรอ
เหรอ
ใครอะ
เขายังไงดิ
ใครอะใครเขาอะใคร
สินสมรไง
อ๋อ คนเข้ามาเดสีสมอนว่ายังไง
เฮ้ยเขามีอะไรจะมาบอกแกด้วยแหละ
มีอะไร
พี่พายของเธออะแอบมีกุ๊กกิ๊กกับนางเงือกด้วยแหละ
ขออีกที
พี่พายของเธออะแอบไปกุ๊กกิ๊กดูดีกับนางเงือกด้วยแหละ
อะไรนะ มันไปตรงไหน
แถวถ้ำของเธออะ
ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละเธอรอที่นั่นนะ
โอเคโอเค
โอเค
จะมองจ้องเธอข้างในพูดเพราะจากใจว่าเธอใช่เลยเดินนานมาทำแค่เธอโอ้ช่างบังเกิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกความรักกันสองคน
เป็นไงวันนี้ไป
พี่ไพคะโห
เล่นบานาน่าโบ๊ทกับพี่สนุกไหมน้องเงือก
มีความสุขมากพี่ทิ้งน้องกลางทะเล
นานๆจะได้เจอกันทีนานๆพี่เจอหนีเมียไม่ได้เจอกันที
ไม่เข้าใจอะค่ะทำไม Banana Boat ต้องทิ้งกลางทะเลคะ
ก็พี่อยากให้น้องว่ายน้ำได้ไงพี่ก็เลยต้องทิ้งน้องที่กลางทะเล
เหนื่อยนะ
แล้วพี่ก็ขี่กลับคนเดียว
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
หิวอ่ะป้อนบ้างดิลูกชิ้นอ่ะ
ลูกชิ้นอะ อ่ะอันนี้ละกันลองชิมลมไปก่อน เป็นไงเป็นไง
โหอร่อยมากเลยซื้อที่ไหนมาเนี่ย
อยากรู้ละสิน้ำจิ้มร้านเด็ดเลยค่ะ
อยากรู้
หน้าตึกไอซิสนะคะ ของภาควิชา
อ๋อที่ตั้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ของวิทยาการคอมพิวเตอร์และไอทีค่ะ
อ๋ออย่าลืมไปชิมกันนะคะ
มีหลายไซส์มีหลายขนาดนะคะ ชิมได้นะคะ มีไอติมด้วยนะคะ อร่อยมากมี
พอโฆษณาหมดแล้วจบโฆษณาวันนี้อยากเห็นสินสมุทรไหม
นั่นสิไม่มากินลูกชิ้นเหรอ
ใช่สินสมุทรไปเล่นที่ไหนนะเนี่ยสินสมุทร
ไหนแล้วเนี่ย
พ่อจ๋า เดี๋ยว
ต้องเงยหน้าคุยนะ
ปีนี้นี่อายุกี่ขวบแล้วลูก
7 ขวบ
7 ขวบ
ครับ
ถ้า10 ขวบนี่ไม่นู่นเลยเหรอ
คงเหมือนต้นมะพร้าวอะ
คือทุกคนต้องเงยหน้าคุยใช่ไหม
คือแบบคงต้องได้แม่มาเยอะแน่เลยอะ
แม่เยอะมาก
ว่าไงไปแอบไปเล่นที่ไหนมาฮะ
วันนี้หนูไปวิ่งรอบเกาะมาได้ลายสาวเยอะแยะเลย
จริงเหรอเผื่อพ่อหรือเปล่า
เยอะแยะพ่อ
พี่ไพคะไม่ดีนี่ก็เชื้อพ่อแรงจริงเลยเดี๋ยวจะโดน
หรอเราทำไมทำหน้าตาตื่นกลัวอย่างนี้นะคะ
หนูไปเจอโครงกระดูกมาพ่อ
เจอที่ไหนไหนพาพ่อไปดูสิ
โหหน้าถ้ำแม่อะ
โครงกระดูกเหรอ
โครงกระดูกไหนไหน
เนี่ยโครงกระดูกเยอะแยะเลย
อ๋อกระดูก
อย่าตกใจค่ะทุกคนเนี่ยก็แค่ก้างปลาค่ะ
ก้างปลาสงสัยจะเป็นก้างปลาวาฬแล้วแหละเยอะด้วย
ใช่ ไม่ใช่เหรอ
แล้วยังไงทำหน้าตาตื่นกลัวมีอะไร
ก็ หนูเห็นแม่ทำตัวอย่าง
อย่างนี้ อย่างนี้
ก็มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ช้างช้าง
เออช้าง
ไม่ใช่
มีงาไงมีงวงไง
มีงา
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เป็นตัวอย่างเงี้ย
ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้โอ่ง
โอ่งมังกรใช่เลยโอ่งมังกรแน่
โอ่งมังกรใช่ไหม
โห
แน่
พ่ออ่ะจะบอกว่าแม่เป็นยักษ์โง่จริงๆเลย
อ๋อแม่เป็นยักษ์
เออโง่ไง
ฮะ
แม่เป็นยักษ์เหรอ
เมียฉันเป็นยักษ์
ใช่เมียพ่ออะ
ก็แม่แกนะสิพี่แล้วพี่จะอยู่ได้ไงเกิดวันหนึ่งมันหิวขึ้นมาจับหักคอพี่กินทำยังไงเนี่ย อย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้นะ
งั้นฉันก็ต้องหนีใช่ไหม
หนีไปกับน้องเถอะสินสมุทรไปด้วยกันเนี่ย
ไป
ไป
แต่นิดนึงค่ะเราเป็นคนไทยไปมาเราไหว้เขียนจดหมายลาเขานิดนึงเป็นมารยาทใช่เดี๋ยวเขาจะไม่รู้
อ๋อต้องเขียนจดหมายลาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวยืม iPad ลูกเขียนลาแม่ก่อนเดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
พ่อซื้อ
รวยจริงเลยนะซื้อใหม่
ก็ ถ้าหนีไปนี้มีวีซิตไหมอะ
อะไรนะ
วีซิต
เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปที่ที่มีวีฟิจะเอาวีฟิ Wi-Fi ไง
ไปทางนี้กันดีกว่าไปเลยไปเลย
ณถ้ำของนางยักษ์
พี่พายน้องกลับมาแล้ว พี่พายหายไปไหนอะเธอเห็นที่ไหน
ไม่ แถวท่าไปเธอเนี่ย
ไปหาที่ไหนเธอเจอตรงไหนเธอบอกมาดีๆนะสีสมอน
แถวท่าโพนี่แหละฉันเห็นตา
เธอไปหาดูซิไปหาดูพี่พายฉันอยู่ไหนไปหาในถังชักโครกยัง
เฮ้ยแป๊บนึงนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันความลับของฉันนี่ ไอ้ เธอ
เขาเขียนว่าไงบ้างอะเธอ
เขียนว่ายังไงบ้างเนี่ย
ถึงน้องพันธุกรรม เอ๊ะ น้องพันธุรัตน์พี่รู้ความจริงหมดแล้วว่าน้องเป็นยักษ์ ต่อไปนี้เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว ลาก่อนนะ จุ๊บจุ๊บ
พี่พายทิ้งฉันไป ฉันเสียใจมาก
อย่างนี้ยอมไม่ได้นะเธอ
ไปตามหาพี่พายกัน
ไป
โอเค
ณเกาะเสม็ด
มาค่ะพี่พายพี่พายน้องสินสมุทรมานี่เร็วลูกมาทางนี้มาทางนี้เลย มาทางนี้ที่นี่ค่ะเกาะเสม็ดเสร็จทุกราย
จริงเหรอ
ใช่เราต้องมาเสร็จกันที่นี่
เราใครนั่งอยู่อ่ะ
นี่ท่านฤาษี
สบีทำ
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
คืออย่างนี้ค่ะท่านฤาษีพวกเราอะหนีนางยักษ์มา
ใช่ใช่ใช่ข้าหนีเมียข้ามาเมียข้าเป็นยักษ์ตัวโตๆมีเขี้ยวด้วยอ่ะ
มีเขี้ยว
ใช่ข้าจะขอมาอยู่ที่เกาะเสม็ดกับท่านได้ไหม
ได้เลยที่เนี่ยห้องเยอะมาก
ห้องเหรอ
ห้องอะไรเยอะอะ
เราเจ้าจะเอาห้องอะไรล่ะ
มีให้เลือกด้วยเป็นสบายไหม
เราที่นี่มี Wi-Fi ป่ะพอดีลูกข้ามันต้องแบบคุยไลน์กับสาวไง
ที่เนี่ย Wi-Fi 10 เมก
10 เมก
10 เมกสงสัยจะไม่พอ
นะ
มี
ท่านฤาษี หนูอยากถามว่านั่นหมาหรือม้า
เฮ้ยเนี่ยมาสิวะข้าเลี้ยงไว้ให้หลานข้า เนื้อดูดีดูดี
ท่านฤาษีก็มีมุมนี้เหมือนกัน
นั้นข้าขออยู่กับน้องเงือกแล้วก็ลูกของข้านะ
เราจะตั้งหลักปักฐานกันที่นี่
ที่
ใช่เลย
พี่พาย
เสียงอะไรน่ากลัวนะเสียงเนี่ย
พี่พาย พี่พายจะกลับบ้านไหม ทำไมไม่กลับ พี่พายทำไมพี่ไม่กลับ
ก็ไม่กลับไง
ทำไม
ก็ไม่กลับอ่ะเออ
นี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่นางเอกไงนางเอก
รักได้กันเนี่ยนะพี่เอาลงเหรอ
โอ๊ยกล้าพูด
ฮะ ไหนลองไปยืนหน้าเวทีเทียบกันสิแล้วลองถามดูสิว่าพี่จะเอาใคร
เห็นอยู่ว่าอะไรชนะ
แหม 250,000นี่ได้
โอเคมาเข้าเรื่องได้แล้ว น้องตามพี่มาได้ยังไงพี่หนีน้องมาแล้ว
รู้ได้ไงเนี่ยไม่ได้เช็คอินซะหน่อย
ใช่ไม่ได้เช็คอินบอกนะว่าอยู่เสม็ดอ่ะ
ฉันมีพายกระซิบที่ดีก็แล้วกัน
หุบปากไปอีเงือก ฉันน่ะเองอ่ะฉันไม่แคร์
พี่พาย
ขา
น้องถามพี่อีกคำพี่จะกลับบ้านดีๆไหม
ลูกบอกว่าไม่กลับเราก็ไม่กลับ
ลูกยังไม่เอา
เราจะอยู่ที่เสม็ด
จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
กลับไม่กลับ
ไม่กลับ
กลับอีก
เสียงอะไรอะ อะไร เสียงอะไรเนี่ย
เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้3,500
แย่งซีน โดนแย่งซีน
อุ้ย แม่โทรมา
ทำสายตาใส่เรา
เพีย
เสียตาย
แม่บอก เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน
งานด้วยงานด้วย
เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ ผู้ชายกับมามักหลาย
ถูก
เลขตัวไหนแม่ เลขไปเลยแม่ ซ้ำนี่นะแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายทิ้งเลย
เฮ้ย
ผิดซีนพี่พายกลับมาน้องจะโดนตบเนี่ยไปทำอะไรตรงนั้น
พี่ไผ่
ก็ ผิดฟีผิดซีนผิดคิวผิด feel อ๋อต้องตบกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอายัง
เอาตบตบตบก็ตบอะ
คุณศรีสมรคุณทำอะไรของคุณอ่ะ
อะไร
อุ้ยทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะเนี่ย
ฉันทำอะไรผิด
ทำอะไรเนี่ย
เขาคนนี้กำลังถ่ายรูปพวกคุณอัพลง
เดี๋ยวถ่ายรูปฉันอะหน้าฉันเป๊ะหรือเปล่า
เนียนไหมเนี่ยแสงได้หรือเปล่า
ไม่สวยยังไม่สวย
เออหน้าต้องเป๊ะนะ
แบบนี้มัน
เกิดแสงมันไม่ได้ขึ้นมาทำยังไง
ไม่ใช่ครับมันเกี่ยวกับพรบครับ ผมต้องขอเชิญคุณทนายมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายของคอมพิวเตอร์หน่อยครับ
มีอะไรกันครับ
เดี๋ยวนี่ใครนี่ใคร
นี่คุณทนายครับ
ทนาย
ทนายเอมมี่จัง
ทรงนี้เหรอทนาย
นึกว่าหลุดมาจากเรื่องพี่มากพระโขนง
เป็นทนายเหรอ
ใช่ครับคุณเป็นทนาย
คนนู้นนะคะ
เนี่ยคุณคนนี้เขาทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับผมอยากให้
อีกแล้วเหรอครับ
คุณทนาย
อีกแล้วเหรอครับ
อีกแล้วแสดงว่าต้องหลายคดีแล้วแน่เลยพวกแก
คุณรู้ไหมครับ
นางยักษ์แกคบเพื่อนอย่างนี้ได้ไง
คุณกำลังกระทำผิดการเขียนหรือโพสต์ข้อความหมิ่นประมาททางอินเทอร์เน็ต มีโทษแรง เพราะเป็นการหมิ่นประมาททางสาธารณะความคิด ความผิดและประมวล
จะไปไหน เราลงเวทีเลยไหมลงเลยไหม
ทางนี้
กฎหมายอาญามาตรา 328 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาท นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานเขียนข้อความเผยแพร่ทางเว็บไซต์ตามพรบการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 มีโทษจำคุก 3 ปีหรือปรับไม่เกิน
600,000 600,000
600,000 บาทอีกด้วย
จบทนายที่ไหนมา แล้วไงต่อ
แย่งซีนอีกแล้ว
โดนแย่งซีนตลอด
มีอะไรอีกไหม
เดี๋ยวซัก
จบยัง
ถุงเท้าตากไว้เดี๋ยวไปเก็บ
ก็ไปตาก
ไปเลยไปเลย
ค่าตัวผม
ค่ะ
งั้นผมก็ขอเชิญศรีสมรไปที่โรงพักนะครับ
ไปเลยนะสีสมอนไม่อยากคบเธอเลย
ไปเลยไปเลย
ส่วนพวกคุณอ่ะอย่าทะเลาะวิวาทกันครับไม่งั้นผมจะพาคุณไปโรงพักเหมือนกัน
ไปเลย
ได้ค่ะ
เอาละมาซีนเราแล้วหมดแล้วตัวแย่งซีน
ใช่หมดแล้วใช่ไหม
ก็พี่ก็ว่านะเราก็น่าจะจบกันดีๆนะไม่น่าจะต้องมีทะเลาะวิวาทกันเลยพี่ไม่ได้รักน้องแล้ว
เรารักกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
เรารักกัน
ใช่
ใช่ไหมสินสมุทร
เฮ้ยทำไมไม่เข้าข้างแม่เลยอ่ะนี่ค่าเทอมอะนะ
โอเคไม่เป็นไรค่าเทอมเดี๋ยวฉันจับปลาแถวนี้ให้ลูกเธอก็ได้
พี่ภัย พี่ภัยจะไม่กลับจริงๆใช่ไหม
เออไม่กลับ
กลับนิดนึงนะ
ไม่
แน่
แน่สิ
จริงนะ
จริงสิ
พอละต่อไม่ได้
เราก็จบกันตรงนี้เหอะเราเลิกกัน
หากเสียรักไป ฉันจะอยู่ยังไงเสียเธอฉันจะ ยังไงเมื่อเธอคือลมหายใจ เธอคือความหมายแต่เสียรักไป ฉันจะทนไม่ไหวเสียเธอ ฉันจะยอมไม่ได้ไม่มีทางให้เธอจากไปจากฉันต่อให้ดีและร้ายอย่างไร ฉันต้องทน
พี่พาย ทำไมพี่พายทำกับน้องแบบนี้
เสียงอะไร มาออกมากันได้หมด
โอ๊ย
ชัดเลย
อะไร
ชัดเลย
อ่ะ
ตามหนูกินยาอีกแล้วยังไม่อยากกินเลยอ่ะ กำลังเล่นกันอยู่เลยอ่ะ
นานไปไหม
เนี่ยเขาเป็นพี่ไพเนี่ย บอกแล้วให้เล่นแต่เช้าเดี๋ยวหมอมาไม่เชื่อ
เถียงอยู่นั่นแหละ ทำรายการเอาชุดใครมาใส่คะเนี่ย
อ๋อเก็บถังขยะมาค่ะ
ใช่เจอหน้าโรงพยาบาลมา
น่าอิจฉาใช่ไหมล่ะ
สวยใช่ปะล่ะเนี่ยพี่ไพเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
ไปลงไปกินยาแล้วหมอไม่พาหนูไปกินยาเหรอคะ
ไม่กินได้ไหมเนี่ย
แม่กินยากินยาเรา
บอกแล้วมัวซักผ้ากันอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เล่นกันสักทีเป็นไงล่ะ
ค่ะสำหรับก็ขอจบการแสดงของนักศึกษาของภาควิชาคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักศึกษาภาควิชา วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับผมคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ